จริงๆ คลิปนี้คือจะทำเป็นแนวนอน แต่ว่าแบบอันนี้คือตั้งถ่ายทำไมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันไม่เข้าใจอะ ก็คือเมนูที่จะมาเปิดโฮมคาเฟ่ในวันนี้ก็คือ น้ำเต้าหู้ลาเต้ร้อนชาเขียว เมนูแปลกๆมาอีกแล้ว ซึ่งวันนี้จะเป็นเมนูร้อน เครื่องที่จะใช้คือเครื่องปั่นฟองนมเหมือนเดิม ยี่ห้อเดิม เพิ่มเติมคือมีฝาปิด แล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ไปเลย อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เย็น แล้วก็จะทำให้มันร้อน ใช่ ซึ่งคาดว่าวันนี้ต้องไม่มีอะไรหกเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉันระมัดระวังอย่างมาก อันนี้คือใส่แบบตรงเป๊ะ ตรงเส้นที่เขาให้มาเป๊ะๆ ปิดฝาแล้วก็กดปุ่ม มันสวยมาก แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันไม่กระเด็นใช่ปะเลยแอบลองเปิดฝาดู ซึ่งมันไม่กระเด็นทุกคน มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นนมมันเลยไม่กระเด็น แล้วก็แอดผงชาเขียวเข้าไป ผงชาเขียวยี่ห้อเดิม แต่ว่าจะใส่เยอะกว่าเดิม เสียงแปลกๆ เพราะว่าแบบฉันเพิ่งตื่นแล้วก็มาพากย์เลย เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงแล้ว แล้วก็แบบหกอยู่ดี วันนี้ไม่มีอะไรหกเท่ากับหกอยู่ดี แอดน้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงเพราะว่าน้ำเต้าหู้มันหวานสูง และ Proud of Present ของฉันในวันนี้ก็คือ แก้วจากพี่จีนก็สวยมาก มันคือแก้วอะไร แก้วมักหรอ แบบนี้เขาเรียกแก้วมักปะอุ้ยสีแดงที่ถูกต้อง สีแดงที่จริงใจสุดๆ แล้วก็เทน้องลงไปได้เลยทุกคน แต่พอเทเสร็จปุ๊บ ไอ้ฟองๆ มันเหมือนลูกออสมากเลยอะเหมือนไข่กบ มันไม่เหมือนชาเขียว น้ำเต้าหู้เหมือนไข่กบ ออกแนวไปเวไข่กบอะไรเงี้ย ซึ่งอร่อยมาก เมนูนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ทำเองกินครั้งแรก และอร่อยจริง ไม่เคยกินเมนูร้อนที่แบบลาเต้ร้อนอะไรเงี้ยเลยอะแต่ว่าแบบพอได้ลองกินเมนูนี้ก็คือแบบเฮ้ยแบบร้อนก็ดี อร่อยเหมือนกันนี่นา กินไปนิดนึงก็อยากจะโชว์ แต่ว่าก็หกเลย ไม่น่าเลย เทเพิ่ม เอาไปปั่นเพิ่มเพื่ออยากได้ฟองนมที่เป็นลาเต้อาร์ตแบบนี้ อยากทำลาเต้อาร์ตแบบนี้ แต่ว่าไม่เป็นลาย ก็คือใส่ไว้ตรงกลางแค่นั้นจบ เพราะมันไม่ยอมเป็นลายให้อะ